ว,ว้าวไปตื่นมเร็วตื่นเร็วตื่นเร็ว,น,รวนี่มันเก็บขวานหน้าหนา <Legend> วแม่จ๋าเก็บขวานหน้าหนาวเธอไม่ใช่แม่นี่สไปค์พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของใบไม้ผลิทุกคนในพอน้วิวต้องเก็บขวานหน้าหนาวช่วยฉันเก็บตัวเร็วเก,บกว็บขวานหน้าหนาวใครเก็บขวานหน้าหนาว พวกเขาไม่ใช้เวทมนต์เปลี่ยนฤดูเหมือนที่เราทำให้แคนเทลล <My Spy? S 1> อสเหรอไม่สไปตนนี้เวลเกิดจากมาแครกของโลกหลายร้อยปีแล้วที่พวกเขาไม่ใช่เวทมนต์ื่อเก็บกว่าหน,น้าหนาวมันเป็นประเพณีเอ้ยมันน่าขำชะมัดไม่มีเวทมนต์ <S <S ชะ Oh, Montheaman at happy night. My little pony, my little pony, ah. my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. And you want to share this magic with me? A big adventure. Tons of fun.

อยากรู้จังเลยจะได้ใส่เสื้อทีมไหนฉันจะใส่เสื้อสีน้ำเงินมันสีเดียวกับผ้าห่มฉันสันว่าฉันได้ยินคนเรียกชื่อฉันส p ปด์สไปดมานอนเดีวว้าวนีเช้าไปแล้วเนี่ยนา่ยอะสีขอบใจจะมาทุกตัวที่มากันตั้งแต่เช้าตรู่เราต้องการให้ทุกคนช่วยกันเก็บกวาดหน้าหนาวแล้วเอาใบไม้ปริเข้ามา<อ>ทุกคนมีเสื้อกันแล้ว และตำรวจทีมกันแล้วด้วยดังนั้นขอให้ทุกคนทำดีกว่าปีที่แล้วและเป็นการเก็บกว่าหน้าหนาวที่เร็วที่สุดแน่ตื่นเต้นจังเอาล่ะทุกคนเขาหัวหน้าทีมแล้วเริ่มลงมือกันเลยไาจจิงจะไปไหนดีฉันไม่แน่ใจว่าเหมาะกับทีมไหนทุกคนต้องทำอะไรบ้างเนี่ย Three months of winter coolness and awesome holidays we kept our hoopsies warm at home time off from work to play but the food we've stored is running out and we can't grow in this cold and even though I love my boots this fashions getting old the time has come to welcome spring and all things warm and green but it's also time Winter, we must clean. How can I help? I'm new. You see, what does every pony do? How do I fit in without magic? I haven't got a clue. Tiny seeds, with proper care and sunshine, everyone it feeds. Apples, carrots, celery stalks, colorful flowers too. We must work so very hard. It's just so much to do. We got ทุกตัวมีทีมของตัวเองฉันทำเยังไงดีจะไปไหนดีอ่ะเอาละทีมออกเดิทางได้แล้ว r รบบิ d a s ดช <Rainbow Dash. S 2> อ้เฮ้ถวยไลรเป็นไงทำอะไรอยู่เหรอส่งลูกทีมไปตามรถที่บินลงใต้มาตอนหน้าดาวให้กลับมาเอ้าฉันช่วยได้ไหมให้ฉันเคลีร์เมฆออกดีไหมล่ะออมจริงสิไม่มีปีกโทษนะถวยไลร เยียมทีนี้จะทำยังไงอ่ะกับเธอฉันไม่รู้แต่ฉันจะนอนต่อไม่เอานะสไปนี่มันเรื่องซีเรียสนะหน้าหนาวต้องถูกเก็บกวาดและฉันก็จะทำส่วนของฉันอย่างไรสักอย่างรตีบอกฉันทีว่ามีบางอย่างอะไรก็ได้ที่ฉันช่วยได้งั้น เธออยากมาช่วยสร้างดังนกที่สวยที่สุดในโพนี่วิลไหมล่ะดังนกใช่จ้าพอชิมอากาศนำทางนกกลับมาพบกับใบไ,ไม้ผลิพราะมันจะต้องการที่อยู่แล้วางไข่ว้าวริตี้ดังนั้นสวยจังเลยอะ่ะโอ้ขอบใจจ้าด้วยความจริงใจเธออยากลองทำดังนกได้ไหมได้เหรอ,อยากเราตรงไหนอะ่ะโอเคนี่เอ่อเธอหยิบเอาฟางกับหญ้าแห้งตรงนั้นมาแล้วก็กิ่งไม้นิดหน่อย ทีนี่ฉากมันลอดใต้นี้ใช่หยิบริบบิ้นใช่ออ้ไม่ใช่ตรงนั้นเออใช่เออสอดเข้าไปตรงนั้นเออแต่ระวังอย่าให้โอไม่ไม่อย่างนั้นก็ได้มัง้งโอตายจริงนี่มันเหมือนของเธอเลยตายจริงดังนี้ทำผิดอย่างแรงโอ้สปายไม่ขนาดนั้นหรอกบ,บางทีนกอาจใช้มันทำเออสวนแยกเหรอสปาย มันใช้ได้แค่ขอบขอบมันยุ่งไปหน่อยแค่นั้นฉันจะช่วยแก้ให้เราลองแกะริบบิ้นนี่และถ้าเราเอากิ่งไม้ตรงนี้ออกแล้วปรับรูปร่างแล้วก็ตรงนี้หน่อยแล่ไม่สอดเราแล้วล่ะแล้วเราต้องสอดเชือกเข้าไปตรงนี้ไปดีทวายเลยนี่ว้าวสิงคิพายเธอเป็นยอดนักสเก็ตเลยอาจเป็นนกสเก็ตที่เก่งที่สุดเลยด้วยอ่ะ ขอบใจทไวไล่ฉันเธอแบบนี้ตั้งแต่ฉันยังเป็นพิงกี้ตัวเล็กกระจิ๊บเล็แล้วล่ะมันเป็นมาแต่เกิดนะกเนพ่ยเพาก็ถึงตั้งชื่อฉันว่านักขี่ทะเลสาบฉันใช้สกเก็ตตัดเส้นทะเลสาบแบบนี้เวลาทีมอากาศมาเพื่อทุบน้ำแข็งมันก็จะง่ายเหมือนทำพายฉลาดจังพอน้ำแข็งหนาเริ่มเละลายมันก็จะแตกตามเส้นที่ลากไว้เธอมีงานรออยู่เยอะเลยนะผลนี้ยังมีอีกหลายทะเลสาบเลยไม่บอกก็รู้ เฮ้ยทไวไลช่วยฉันไหมล่ะได้เหรอเร็วเข้าใส่สเก,ก็ตรงนั้นเลยเธอต้องเป็นธรรมชาติเหมือนกันนี่แหละโอเคน่าจะคึ้อีกทีเลย uh oh. พูดอะไรอะ่ะเธอบอกว่าอยากช่วยนี่นะ <ipp> รีบออกไปเลยโอ้ oh. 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 ไปไหนไปถ่ายยานาที่ต่างประเทศมาใชรไหนเธอทําได้เยี่ยมเลยสําหรับครั้งแรกฉันแน่ใจว่าครั้งแรกของฉันก็เงอะงะเพาะๆกับเธอนี่แหละจริงเหรอไม่จริงเธอรู้สึกดีขึ้นไหมล่ะใช่ของงั้นฉว่าเธอต้องทําสิ่งที่อยู่บนพื้นดินได้ดีแน่ๆเลยรู้แล้วราตชัยอาจจะให้เธอช่วยเรื่องสร็ก็ได้ ใช่ฉันถนัดเรื่องสัตว์เล็กๆใช่ฉันจะไปช่วยทางทางนั้น